เฮ้ย ลูกค้า feedback มาแล้วเราต้องหาวิธีแล้ว
โอ้ยวุ่นวายอะลาออกเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวครับผมโวยวายอะไรครับเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะ ระบบไม่อัปเดต เฮ้ย แบบนี้เข้าทางหัวหน้าดิให้เราโทรไปคุย
เฮ้ยหัวหน้าอะไร หัวหน้าเนี่ยเขาระดับเจ้าคนนายคนเลยนะเว้ยเขาจะเอาตัวลงมาเกิดพวกระดับปฏิบัติการอย่างนี้เนี่ย
ปกติแล้ว ไฟแดงหาย
อ่ะนี่หัวหน้า
เหมือนจะเวอร์นะครับ แต่ที่ GENERALI เรายึดหลัก Customer First ที่เมื่อคุณมี feedback เราจะส่งพนักงานแผนกที่เข้าใจ และเกี่ยวข้องกับ feedback ของคุณมากที่สุด ติดต่อกลับไปภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้ feedback ถูกแก้ไขได้อย่างตรงจุดและรวดเร็ว ไม่เว้นแม้กระทั่งระดับผู้บริหาร และนี่คือมาตรฐานเดียวกันกับ GENERALI มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก เพราะเราเห็นลูกค้าเรามาก่อนเสมอ ขนาดโฆษณาตัวนี้ เฟรมแรกของหนังยังเป็นภาพของลูกค้าเรามาก่อนเลย
เจนเ
น่ะรีบ
GENERALI ทุ่มเทเพื่อประกันความรักคุณ